สวัสดีครับผมป๊อบจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณลูกค้านะครับขับรถนะครับเป็นซูซูกิคา r ีนะครับรถคันนี้ปี2020นะครับ2019-2020ประมาณนี้นะครับลูกค้านะครับขับเข้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับเพื่อติดตั้งนะครับสมาร์ทเก OBD นะครับรุ่น TS0 นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับตอนนี้นะครับที่เราทางร้านเราขายอยู่สินค้าจะรับประกันให้2ปีเต็มนะครับสามารถติดตั้งใน รถซูซูกิคารีได้นะครับเนี่ยบอกค่าต่างๆได้ครบนะครับทั้งความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำนะครับแบตเตอรี่อุณหภูมิน้นเครื่องนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำเชื้อเพลิงระยะทางรถแล้วก็ทิศมีเวลาบอกนะครับจะสังเกตว่านะครับรถของคารีนะครับจะไม่มีนะครับเกงวัดความร้อนนะครับกับวัดรอบเครื่องยนต์นะครับจะมีบอกเพียงความเร็วน้ํามันแล้วก็ระยะทางเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านใดนะครับใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับทางร้านอุป h o p อนะครับแนะนํานะครับให้ติดตั้งนะครับ OBD Smart Gate ไว้นะครับปลั๊กเสียบนะครับ OBD จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับเหนือแป้นคันเร่งตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับจะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนยครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับเป็นปลั๊กเสียบ OBD นะครับเราก็แค่เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปนะครับเก็บสายนะครับขึ้นด้านข้างนี้นะครับไปหาตัวเกจด้านบนได้เลยนะครับ มาดูกันครับว่าวัดค่าอะไรได้บ้างนะครับสําหรับเกจตัวนี้นะครับนะครับเราก็สามารถที่จะดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับตัวนี้นะครับในคาร์ี้ปีสองศูนย์สองศูนย์คันนี้นะครับเกจตัวนี้สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับอัอนนี้เป็นหน้าจอเดี๋ยวเรามาดูนะครับดูวัดรอบนะครับวัดรอบก็จะขึ้นครับเกจจะสมูทนะครับไม่หน่วงนะครับ ในในในคัลี่นะครับนะครับสมูทนะครับบอกนะครับหม้อน้ํานะครับแบตคุณูน้ำมันเครื่องเวลาตรงนี้นะครับว่าเป็นหน้าจอหน้าจอนี้ครับครับเก็บควัดรอบนะครับไปตามเท้าเลยอย่างนี้เลยนะครับค่าวัดรอบสมูทนะครับใช้งานสมูทนะครับค่าต่างๆได้ครบนะครับนี่ก็สวยนะครับ รถนะครับก็จะไม่มีค่าบอกนะครับเสร็จจากนี้เข้าไปก็จะเพิ่มความสปอร์ตนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์จริงกับรถครับสามารถดูได้จริงนะครับหม้อน้ำนะครับอยู่93องศานะครับนะครับอันนี้เป็นรูเทรบโลมีหน้ารวมให้แบบนี้นะครับลูกค้าชอบหน้านี้มากนะครับเพราะบอกค่ารวมได้ถึง8ค่าในหน้าจอเดียว ทดสเบรกได้ทสความเร็วได้นะครับอบดตัวน the ี้นะครับเมนูการใช้งานยังเป็นภาษาไทยนะครับแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆของรถได้แบบนี้เลยนะครับครับสวยๆเลยนะครับสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆนะครับได้ง่ายนะครับเนื่องจากเมนูเป็นภาษาไทยนะครับนะครับก็สามารถกดออกได้ตั้งค่าต่างๆได้นะครับถ้าต่อสื่องานนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อออดีรุ่น c คเซตัวนี้นะครับไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข0899695708นะครับขับรถมาที่หน้าร้าน o b Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับผมป๊อป o p Shop นะครับขอจบรีวิวนะครับ o p รุ่น t e s o ตัวนี้ในรถ Suzuki Carry นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับตัวเกี p ร์ t e s o ตัวนี้นะครับรับประกันการใช้งานให้2ปีเต็มนะครับมีปัญหาในการใช้งานช่วงระยะเวลาการรับประกัน ทางร้านอูดิชอปของเรานะครับบริการเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับไม่มีการซ่อมนะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสวัสดีครับ